สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับ มาทักทาย เอฟ ซี อาจารย์ทุกท่านในวันพฤหัสที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า นะครับ ตอนเช้านะครับ เวลาอยู่ แปดโมงเจ็ดนาที มื้อนี้ผมเอานกใหม่ออกมาอีกโตนะครับ เพิ่งจะออกมาครั้งแรกนะครับ นกตัวนี้ก็ได้ตั้งชื่อแล้วนะครับ เจ้าเพชรพญาธรนะครับ เป็นนกเสียงกลางลงหนึ่งกุกนะครับ ค่าล่มก็จะมีหลายกว่าเจ้าเพชรภูธรอยู่นะครับ อยู่ป่านะครับ แต่ว่ามาเป็นนกต่อเอามาฝึกจะเป็นจังไดนะครับ นกตัวนี้เสียงกลางลงนะครับ จะลูกคู่จะหลายแน่นะครับ นกตัวนี้ได้มาแต่สายท่ามนะครับ เดี๋ยวจังมาลุ้นกันนะครับ เพิ่นจะปากจะว่าบอแต่ว่าบอเอามานี่ เป็นต่อสามโตแล้วนะครับ เพิ่นนี่จะเป็นตัวที่สี่นะครับ เอามาลุ้นกันนะว่าบอเป็นต่อ เอามาฝึกครั้งแรกเพิ่นจะปากจะว่าจะขันบอนะครับ จะหนี้คำที่ผมว่าบอระบานกบอเป็นต่อ จะขันเร็วหรือบ่ขันเร็วนะครับ เอฟ ซี อาจารย์ทุกท่าน มาหอดไม้แล้วนะครับ ไม้ก็คืออยู่สายบ้านหน้ามึนนะครับ เดี๋ยวผม จะใส่กก สากต้นนี้นะครับ เพราะว่า เพิ่นจะแนมเห็นไกลนำนก ไม้นะครับ เห็นนกปลาก็ จะได้ขันไว้แน่นะครับ เอฟ ซี อาจารย์ทุกท่านเดี๋ยวมา ลุ้นไปน้ำกันนะครับ เดี๋ยวเอานกขึ้นต้นก่อนครับ เอฟ ซี ครับ อาจารย์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุก ท่านนะครับ มารอบค่ำนะครับ เมื่อเช้านี้เอานกไม้ มากะ มาเปียมานั่นอยู่นะครับเมื่อเช้านี้ สมนกไม้นะครับออกข้างแรกถือว่า ขันถือว่าผ่านนะครับ รอบค่ำก็เอาเจ้า เพชรภูธรมานะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันนะครับเสียงผเนียดดันแล้วนะครับ เอฟ ซี บ่ได้ตั้งกล่องอยู่หกแห้งนะครับ มุมกล่องบ่ได้นะครับฟังเสียงเอา ผมใส่กกสะแบงนะครับ เอฟ ซี กับกกสะแบงต้นนี้นะครับ ผมใส่ เพิ่นจกเพิ่นจอตัวครับ เอฟ ซี เอาไปมาได้ยินเสียงพะเนียดดันปั๊บนะครับ คงจะ ถือนะครับลักษณะนี้เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันก่อนครับ เอฟ ซี เพิ่นเข่าล้างแล้วก็มาจกหนาโดดเส้นหนาด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งน้ำกันนะครับ เอฟ ซี ครับผมใส่ นี่ครับแม่สาวขำดินนะครับ ผมใส่ กกสะแบง เดี๋ยวเอาลงเบิ้งน้ำกันนะครับ เอฟ ซี ครับนกเสียงกลางนะครับคารมนะครับนกตัวนี้ คารมมีหนุนมีซับนะครับครบจุดนะครับเขาเจ้าเพชรภูธรนะครับ ครับนกบริเวณนี้อาจารย์ท่านอื่นก็มาเวียนหลายนะครับแต่ว่าบ่ได้นะครับ มื้อนี้ มักเสียงเจ้าเพชรภูธรนะครับเจ้าเพชรภูธรก็จะเป็นนกตื่อแน่นะครับ ก็เลยหลงคารมจกจอนะครับนกตัวนี้เขา ข้างเขาหลังนะครับเวียนหน้าเวียนหลัง โมยอมเหยียบนะครับเอาไปอามากะมาแตะค้อนนาสันๆจนได้นะครับ เอฟ ซี อาจารย์ทุกท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ